ช่วยไปบอกเขา ว่าเรานั้นรักกันอยู่ ช่วยทำให้เขารับรู้ว่าเขานั้นควรกลับไป เป็นเพียงแค่คนที่มาทีหลัง ไม่ได้ ลึกซึ้งอะไรกับฉันที่เธอฝังใจ คนที่เธอยังไม่ลืม เขาคงไม่รู้ ว่าเรารักกันยังไง และมีความสุขแค่ไหนในวันที่เธอเริ่มใหม่กับฉัน อย่าเลยอย่ารื้อฟื้นที่ผ่านมา อดีต ไม่สำคัญ รู้แค่ปัจจุบันฉันเป็นตัวจริง อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ฉันสำคัญกว่าและเธอก็รู้ว่าไม่มีทางที่ใครจะยอมให้ใครบอกสิว่าฉันนั้นเป็นตัวจริงบอกสิว่าเธอขาดฉันไม่ได้ ว่าความรักไม่มีใครผิด เรื่องเดียวถ้ามันจะผิดคือเธอไม่เลือกใคร
คุณม่อนครับ คุณม่อน จะว่าอะไรไหม ถ้า ผมอยากจะขอทนุถนอม Rose of England ดอกนี้ไปตลอดชีวิต
พี่ม่อน ดูนี่สิคะ รายการทีวีพูดถึงงานแต่งพี่ม่อนด้วยค่ะ ดูเร็วดูเร็ว
ค่ะและเจ้าสาวคนสวยไฮโซของเรานะคะก็คือคุณศิวารัตน์หรือคุณม่อนทายาทคนสวยจากสหไทยประกันชีวิตค่ะ
ส่วนเจ้าบ่าวนะคะก็เป็นหนุ่มรูปงามค่ะคุณรณพีซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจสุขโขประกันภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครได้ติดตามข่าวเศรษฐกิจนะคะ ก็จะทราบว่าบริษัทคุณรณพีเนี่ยค่ะได้เข้าควบรวมกิจการกับบริษัทของคุณม่อนเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะ
ใช่ค่ะและช่วงนั้นนะคะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงประกันเลยทีเดียวค่ะและนะคะก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่คุณม่อนเนี่ยศึกษาจบจากต่างประเทศแล้วบินกลับมาช่วยงานบริษัทครอบครัวนะคะเลยทำให้พบกับคุณรณพีแล้วก็ระหว่างการทำงานเนี่ยทั้งคู่ก็ปลูกต้นรักกันหวานแหววเชียว
ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางข่าวดีนะคะ ก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาค่ะ
ค่ะ
ว่าเจ้าบ่าวหรือว่าคุณรณพีเนี่ยแต่งงานเร็วเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าแฟนเก่าเพิ่งจะเสียชีวิตไปแค่ 6 เดือนเองค่ะ
ใช่ค่ะดิฉันจำได้ค่ะสำหรับแฟนเก่าของคุณรณพีนะคะดิฉันเคยเจอตามงานสังคมนั่นก็คือคุณอินทุภาหรือคุณอินดี้นะคะ
ไม่ต้องดูละค่ะ รายการมามอยที่ไหนก็เหมือนกันทั้งหมดแหละค่ะพี่ม่อน ชอบขุดเรื่องไม่ดีมาพูด
ความจริงเขาก็พูดถูกนะมิ้น คุณพีรีบแต่งงานก็จริง แฟนเก่าเขาเพิ่งเสียไปไม่นาน
พี่ม่อนคะ ความรักเนี่ยไม่มีคำว่ารีบหรอกนะคะพี่ม่อน มีแต่คำว่าใช่กับไม่ใช่ และพี่ม่อนกับพี่พีเนี่ยก็คือคนที่ใช่ของกันและกัน
ถ้าแฟนเก่าคุณพีไม่เสียเนี่ย พี่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณพีก็ได้
โอ้ยพี่ม่อน อย่าเอาคนที่ตายมาแล้วมาทำลายความสุขของเราสิคะ ว่าแต่ พี่ม่อนดีใจไหมคะ ได้แต่งงานกับคนที่พี่ม่อนแอบปลื้มมานาน
ชีวิตพี่นะ พี่ได้รับของขวัญเยอะแยะมากมาย แต่มินรู้ไหม ว่าพี่รักของขวัญชิ้นไหนมากที่สุด แหวนวงนี้
ลูกชายพ่อกำลังจะมีครอบครัวแล้วนะ มีความสุขมากๆนะลูก
แล้วก็มีหลานให้แม่อุ้มไวๆด้วย
คุณพ่อไหมครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ยลูก
พร้อม
ตื่นเต้นสิครับ
หล่อที่สุดเลย
เพื่อนๆเขาก็มากันหมดแล้ว
กล้วยไม้สีชมพู ดอกไม้โปรดของอินดี้ รับไว้นะครับ
อินดี้ไม่ชอบกล้วยไม้สีชมพูแล้วล่ะค่ะ เหมือนที่ไม่ชอบผู้ชายบ้างานจนไม่มีเวลาให้แฟน
ก็เดือนที่แล้วบริษัทผมมีปัญหา ปกติผมก็มีเวลาให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อีกหน่อยนะเราได้เจอกันทุกวันแน่ เพราะว่าเรา ก็จะอยู่บ้านเดียวกัน
จะพาอินดี้ไปอยู่บ้านอะแค่ขอไม่พอหรอกค่ะ พี่ต้องทำให้อินดี้เชื่อว่า พี่ยอมให้อินดี้เป็นเจ้าชีวิตของพี่
เป็นเจ้าชีวิตผมนะอินดี้ แต่งงานกับผมนะครับ ไม่ว่าตอนนี้ คุณจะอยู่ที่ไหน ขอให้คุณได้รู้เอาไว้ ว่าผมจะรักคุณตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิเชียร
ลูกม่อน
ไงฮะ
สวยที่สุดเลยลูกวันนี้
คุณพีเหม่ออะไรคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ วันนี้คุณม่อนสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแขกใกล้ทยอย
นี่ก็แต่งสูง
เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูแกลเลอรี่ทางด้านนู้นไหมคะว่าจัดเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
ไปด้วยค่ะเดี๋ยวไปช่วยกันดู
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญ ไปกัน
อีกนิดเดียวค่ะ
เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอ จึงโชคดี ที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจ
เห็นข่าวเจ้าบ่าวตายไม่กี่เดือนก็แต่งงานกับคนใหม่ซะละ
เจ้าบ่าวก็คงไม่รักนักหรอกแค่แต่งกายเศร้าน่ะ
เห็นว่าคบคนเก่ามาหลายปีคบเจ้าสาวแค่6 เดือนเอง
ใครว่าล่ะแค่เดือนเดียวเอง6 เดือนน่ะก็ทำงานด้วยกัน
ได้สามีเพราะแฟนเขาตาย น่าดีใจตายละ
และนี่ก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคุณรณพีและคุณศิวรัตน์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห เอาละครับคราวนี้เนี่ยนะฮะเราจะมารู้ถึงความประทับใจที่ทั้งสองเนี่ยมีต่อกันบ้างดีกว่านะครับอยากจะถามคุณม่อนนะฮะว่าคุณม่อนเนี่ยนะครับจนมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับมีความประทับใจคุณพีอะไรบ้างครับ
ม่อนประทับใจที่คุณพีเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วยค่ะ แล้วม่อนก็มั่นใจด้วยค่ะว่าคุณพีจะทำให้ชีวิตของม่อนมีแต่ความสุขค่ะ
คุณม่อนเป็นคนจิตใจดีครับ เป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอนะครับแล้วก็ ทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณม่อนเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงาน
หอมเลยหอมเลย โอ้ ย เจ้าบ่าวของเราบอกว่า ไม่น้อยหน้าครับไม่ยอมแพ้ครับต้องหอมแก้มเจ้าสาวด้วยเหมือนกันครับหอมเลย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  หอมเนี่ยน้อยไปฮะอยากจะเห็นทั้งสองเนี่ย จูบกันอยากเห็นไหมครับ ถ้าอยากดูขอเสียงปรบมือหน่อยจูบกันหน่อยครับ เตรียมกล้องให้พร้อมนะฮะเตรียมกล้องให้พร้อมนะครับผมจะนับ3 2 1แล้วจูบนะครับ3 2 1จูบ
อินดี้
พี่
คุณยังไม่ตาย
พี่อยากให้อินดี้ตายเหรอคะ
ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะ คุณรู้ไหม ตอนที่ผมคิดว่าคุณตายไปแล้ว ผมเสียใจมากนะอินดี้
กอดผิดคนหรือเปล่าพี เจ้าสาวของพีอยู่ข้างใน
พี่ยังรักอินดี้อยู่หรือเปล่าคะ
คุณพีวิ่งตามผู้หญิงที่ไหนไปเนี่ย
อินดี้แฟนเก่าพี
แฟนเก่าคุณพี ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เราสองคนก็ตกใจค่ะ เราคิดว่าอินดี้ตายไปแล้วจริงๆ
ม่อน
นั่นพี่มอนไปไหนอะคะ
จะไปไหนลูกม่อน
บอกมาคำเดียวอะ ถ้าพีไม่รักอินดี้อินดี้จะไป
ผมรักคุณ
คุณพี
บอกเจ้าสาวของคุณไปสิคะว่าเราสองคนแต่งงานกันแล้ว
แต่งงาน
ใช่ค่ะ เจ้าบ่าวของคุณอะ แต่งงานกับฉันแล้ว
คือ ผม สวมแหวนแต่งงานให้อินดี้แล้วครับ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาทำลายงานแต่งคุณ แต่ฉันมาทวงคนรักของฉันคืน ไปกันเถอะค่ะพี่
พี เมื่อกี้พีบอกว่ารักอินดี้ ก็ต้องไปกับอินดี้สิ
คุณรณพี คุณไปไม่ได้นะ คุณเป็นเจ้าบ่าวของลูกสาวฉันแล้ว
คุณจะไปกับอินดี้ไหมคะ
ผม
คุณรณพี ผมช่วยคุณไว้ตอนคุณลำบาก เห็นแก่หน้าผม เห็นแก่ลูกสาวผม คุณกลับไปแต่งงานใช่เสร็จสิ้นพิธี คุณจะได้มีเวลาคิดว่าคุณจะจัดการกับชีวิตของคุณยังไงต่อไป
อินดี้ คุณกลับไปก่อนนะ
ขอให้พี่มีความสุขกับสิ่งที่พี่เลือกนะคะ
ครับ คือกระผมต้องกราบขอประทานโทษนะครับทุกท่านนะครับสำหรับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ คือเมื่อสักครู่นี้เจ้าบ่าววิ่งตามเพื่อนสนิทออกไปครับ
เพื่อนสนิทซะที่ไหนล่ะคะ คุณอินดี้อ่ะเขาเป็นแฟนคุณรณพีต่างหาก
แฟนเจ้าบ่าวกลับมาวันแต่ง
ซึ่งเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวคนนี้นะครับเจ้าบ่าวคิดว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่พอมาเจอวันนี้ เจ้าบ่าวก็เลยตกใจวิ่งตามออกไปครับ ผมว่าตอนนี้เรามาดื่มอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราจะแจกแก้วให้กับทุกๆท่านก่อนนะครับ เอาละครับทุกๆท่านครับชูแก้วขึ้นมาครับผมจะนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับโอ้โห
ยิ้มหน่อยสิคะ ช่างเถอะค่ะ มันจะคิดว่าเค้กนี้เป็นเค้กวันเกิด ไม่ใช่เค้กแต่งงาน
ทางนี้หน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ดีครับดีครับ กล้องนี้นะครับ ยิ้มหน่อยครับ ครับค้างไว้นะครับ
หน้าพี่พีบอกบุญไม่รับเลยอะ มีปัญหาตั้งแต่วันแต่งงาน แล้วชีวิตคู่มันจะไปมีความสุขอะไร คุณต้องช่วยลูกนะไปสั่งให้คุณพีเลิกยุ่งกับแฟนเก่าซะ
สั่งได้ด้วยเหรอคะแม่
ลูกคือสุดยอดดวงใจของพ่อ พ่อจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุข
เป็นเจ้าชีวิตผมนะอินดี้ แต่งงานกับผมนะครับ
อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ฉันสำคัญกว่าและเธอก็รู้ว่าไม่มีทางที่ใครจะยอมให้ใครบอกสิว่าฉันนั้นเป็นตัวจริงบอกสิว่าเธอขาดฉันไม่ได้ ว่าความรักไม่มีใครผิด เรื่องเดียวถ้ามันจะผิดคือเธอไม่เลือกใคร รู้ดีเธอนั้นก็ต้องหนักใจ กับคนที่เธอไม่รักคนที่ทิ้งเธอไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ โชคดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณม่อนคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณที่มางานนะคะ
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาก่อนนะคะ
ใจมากสวัสดีครับ แขกกลับหมดแล้ว กลับบ้านเราเถอะลูกม่อน
พิธีส่งตัวเดี๋ยวจัดที่บ้านผมนะครับคุณวิเชียร
จะไม่มีพิธีส่งตัว พี่ คุณไปจัดการเลิกกับแฟนเก่าของคุณซะผมแน่ใจว่าพวกคุณเลิกกันเด็ดขาดเมื่อไหร่ ผมถึงจะส่งตัวม่อน
คุณจะไม่ทัดทานคุณพ่อหน่อยเหรอคะ
ม่อน
ลาแล้ว
ไปตามหนูม่อนเร็วเร็ว
คุณแม่ก็ได้ยินที่คุณวิเชียรบอกแล้วนี่ครับ ว่าให้ผมไปเคลียร์กับอินดี้ก่อน หมอ ขับรถไปส่งฉันที่บ้านอินดี้
ไม่ได้นะพี่นี่มันเรื่องใหญ่มากนะพี่
อินดี้ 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 อินดี้
เลือกคนใหม่แล้วกลับมาหาคนเก่าทำไม
ผมคิดว่าอินดี้ตาย ก็เลยแต่งงาน
แต่งงานใหม่ป้าเข้าใจแต่รอให้มันนานหน่อยไม่ได้หรือไงนี่อินดี้หายไปแค่ไม่กี่เดือนพี่ก็แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว
ทำไมไม่มีใครบอกผม ว่าอินดี้ยังไม่ตาย
แม่กับผมเพิ่งเจอพี่อินดี้วันนี้ครับ ผมโทรหาพี่เป็นสิบอะแต่พี่ไม่รับ
โทรศัพท์ให้พี่อยู่ที่พี่แล้วมันปิดเสียงก็เลยไม่ได้ยิน
แล้วนี่ไปรู้จักกับนางเจ้าสาวนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่อินดี้หายตัวไปหรือเปล่า อินดี้เขาเลือกผู้ชายคนไหนเป็นแฟนก็ได้แต่เขาเลือกพีเพราะว่าเขารักพี ลองเป็นพีหายไปสิอินดี้ไม่มีวันมีใหม่
ป้าวีจะด่าจะว่าผมยังไงก็ได้ครับ ผมขอคุยกับอินดี้ก่อนเรื่องระหว่างผมกับอินดี้ยังไม่จบ
พี่อินดี้อยู่บนห้องครับ
อินดี้ อินดี้
เอาแหวนแต่งงานของคุณคืนไป
อินดี้ อินดี้ ผมเสียใจนะ
ไหนล่ะคะน้ำตา เสียใจแต่ไม่มีน้ำตาสักหยดอะ อินดี้หายไปได้แค่6 เดือนอะ พอกลับมาพี่ก็แต่งงานใหม่อะ ทำไมมันลืมกันง่ายจังเลยคะทำอย่างกับคนไม่เคยรักกันอะ
อินดี้ ผมนึกว่าคุณตายไปแล้ว ก็เลยเริ่มต้นใหม่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอ ในวันที่คุณจมน้ำแล้วคุณไม่ได้จมน้ำเหรอ
จมค่ะ แต่อินดี้ก็พยายามกลั้นใจแล้วก็ดำน้ำขึ้นมา แต่พอโผล่พ้นน้ำอ่ะอินดี้ก็เห็นว่าเรือลอยอยู่ไกลมาก น้ำมันซัดอินดี้แรงมากอินดี้ว่ายน้ำไม่ไหวอ่ะอินดี้ก็เลยต้องปล่อยให้คลื่นซัดพาอินดี้ไปอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณรอดตายแล้วทำไมไม่กลับบ้าน ทำไมไม่กลับมาหาผม พวกเราตามหาคุณอยู่นานเลยนะ
พวกที่ช่วยอินดี้ เป็นพวกแก๊งค้ามนุษย์อะ ทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ ช่วยด้วย
เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยหยุดอย่าดิตำรวจมาเร็วเร็วบอกให้หยุดจับไว้จับไว้ หยุดเลย นั่งเขาลงไป จับพาไป จับผมไหมอาจารย์ เดิน
อินดี้วิ่งหนีมา อินดี้ก็เลยไปเจอกับป้าคนหนึ่ง แต่ว่าอินดี้ความจำเสื่อม อินดี้จำตัวเองไม่ได้ ป้าแกก็เลยสงสารอินดี้ แล้วก็ให้อินดี้ไปอยู่ที่บ้านแก
กินข้าวลูก ไม่เอาลูกเก็บไว้เถอะ กินข้าวลูก
แล้วทำไมคุณถึงจำตัวเองไม่ได้ล่ะ
พออินดี้อยู่บ้านป้าแกได้ประมาณ5 เดือน ก็มีคนพาอินดี้ไปหาหมอ หมอบอกว่าอินดี้เจอเหตุการณ์ช็อกสุดขีด เลยทำให้สารสื่อในประสาทแปรปรวน ความจำอินดี้ก็เลยเสื่อมชั่วคราว พออินดี้ทานยาได้เดือนหนึ่ง ความจำอินดี้ก็กลับมา อินดี้ก็เลยโทรกลับไปหาที่บ้าน
ฮัลโหลครับ
อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ฉันสำคัญ